ขอเสียงปรบมือให้กับคุณณเดชน์หน่อยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ไดครับ
สวัสดีครับ วันนี้ต้องบอกว่าคุณหล่อจริง ๆ ค่ะ ใครเห็นด้วยขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เปิดโอกาสให้คุณได้ทักทายพ่อแม่พี่น้องทุกคนสักนิดนึงค่ะ
ครับผม
เชิญเลยค่ะ
เรียกว่าพ่อแม่พี่น้องเลยเหรอครับ
พ่อแม่พี่น้องเลยค่ะ
อย่างนี้ก็ต้องพูดภาษาเกิดนะฮะ
อ๋อได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวขอนแก่น โอ้ยหัวกระไดกลับมาครับผม ก่อนโควิดบริกลับเลยเขาย่านผมบ่อยมากขอนแก่นมาสั้นตอนนี้ได้กลับแล้วครับผมบ่ได้มาเป็นพระเอกผู้เดียวครับ ยังมากับพระเอกทั้งสองขั้นครับผมเอามือนี่ตบมือให้กับนิสสันนาวาร่าแน่เรียนมาอันนี้เรียนมา
อ๋อค่ะ คุณเป็นคนที่เก่งภาษาต่างชาติมากเลยนะคะ
ต้องขออภัยด้วยฮะ ใช่ครับผม
ค่ะเอ่อเมื่อกี้พอดีว่าพูดเป็นภาษาต่างชาติไปแล้วขอเป็นภาษากลางด้วยได้ไหมคะ
ภาษากลางได้เลยครับ
ได้ค่ะ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีนะครับผมพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นของเรานะฮะดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้กลับมานะครับผมบ้านเกิดตัวเองวันนี้นะครับผมดีใจมากกว่านั้นอีกเพราะว่ามากับพระเอกของเราสองคันนี้กับนิสสันนาวาร่าใหม่นะฮะโอ้โหวันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วก็เดี๋ยวเรามีเรื่องสนุกๆมีเรื่องที่ต้องคุยกันอีกเยอะแยะ